สูงโพดด้วยมื้อนี้ มื้อนี้สูงแฮงว่ากัน สูงมากเลย พัดลมมันได้พอดีอยู่ แต่ว่ามันสูงโพด สูงแฮงก็สูง บ่เหมาะปานใดมื้อนี้ จัดสถานที่ใหม่พี่น้องเอ้ย มัน ยุงหายโพดข้างนอก ก็เลยเข้ามาอยู่ข้างในบ้าน สูงแฮง สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า คิดถึงคิดถึง คิดถึงกันวันละนิดเนาะจ้าพี่น้องจ้า มาคุยกันมื้อละหน่อยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ฮ้อนหลาย คิดถึงกันวันละหน่อยจ้า ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่บ้านสู่บ่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้นั่งหน้าหงายแท้ๆเด้มื้อนี้ นั่งเก้าอี้สูงโพด เตรียมสถานที่ใหม่พี่น้องจ้า มันอันนั้นเนาะพี่น้อง ยุงหายโพด ยุงหายโพดก็เลยเปลี่ยนหม่องใหม่ เข้ามานั่งในเฮือน ว่าก็สิมีเสียงรบกวนแหน่นิดหน่อย ไปไสกันหมดพี่น้องจ้า <laughs> มานั่งหน้าเพเวถ่าพี่ถ่าน้องอยู่นี่ เอามานั่งในเฮือนพี่น้องจ้ามื้อนี้ ฮ้อน มันอันนั้น เดี๋ยวขออนุญาตหาหม่องนั่งใหม่ลองเบิ่งก่อนมันสูงโพดเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนสถานที่หาพี่หาน้องก่อน ก็สุดหาใหม่ก่อน เก็บหม่องนั่งใหม่ก่อนพี่น้อง อุ้ยต่ำโพดไป สวัสดีค่ะป้าแว่นยินดีต้อนรับป้าแว่นจ้า ป้าควร เขามาทั้งเฮือนมื้อนี้มันฮ้อน เปลี่ยนหม่องใหม่ ขอบพระคุณมากๆจ้าป้าแว่นจ้ายินดีต้อนรับจ้า ลูกน้องบ่อยู่มื้อนี้บ่มีคนปลดให้พี่น้องจ้า บ่นะ พ่วม ไอ้อันนี้พ่วมมาเนาะ พ่วมเด้ง พี่น้องเอ้ย แม่หวานสวัสดีค่ะแม่หวานยินดีต้อนรับจ้าแม่หวาน สวัสดีค่ะป้าควรเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ ดีแท็กสวัสดีจ้าดีแท็กยินดีต้อนรับจ้าสายฝนสวัสดีค่ะสายฝน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านป้าควรเนาะจ้ะเนาะดีแท็กเพิ่นก็ว่าป้าควร love ๆเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ พลอยลุงสวัสดีจ้าพลอยลุงยินดีต้อนรับจ้า มื้อนี้ป้าควรมานั่งในบ้านมันฮ้อน ยุงก็หายเนาะพี่น้องทางนอก พลอยลุงเพิ่นก็ทักทายหาฝนฝนเนาะจ้ะเนาะฝนฝนดีจ้าพุ่นนะ สายฝนเพิ่นก็ทักทายหาดีแท็กเนาะจ้ะเนาะแม่หวานก็ทักทายหาดีแท็ก พลอยลุง ป้าแว่นเพิ่นก็ว่า love สามจ้าเพิ่นว่าขอบพระคุณมากๆจ้ะป้าแว่นจ้าเพิ่นก็ให้แอลกอฮอล์มาเนาะจ้ะเนาะ พลอยลุงเพิ่นก็ว่าดีแท็กสวัสดีค่ะเพิ่นว่าป้าแว่นเพิ่นก็ให้บัตร YouTube มาเนาะจ้ะเนาะ ดีแท็กเพิ่นก็ว่าสวัสดีครับทุกบ้านเพิ่นว่าดีแท็กเพิ่นก็ทักทายไปหาทุกบ้านเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาทุกบ้านเนาะจ้ะเนาะ สายฝนเพิ่นก็ว่าพลอยลุงพลอยลุง ฉีดยามาเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าซันนี่ยินดีต้อนรับจ้า น้องซันนี่เนาะจ้ะเนาะ สบายใจสไตล์เราเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ แวะมาสวัสดีจ้าป้าควรมาให้กำลังใจจ้าทำงานเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะเข้างานเพิ่นว่าขอบพระคุณมากๆจ้า ซันนี่ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ น้องซันนี่เพิ่นก็ทำงานเนาะจ้ะเนาะ มอยมอยฝนเพิ่นว่า ไอ้ น้องซันนี่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นทักทายหาน้องฝนเนาะจ้ะเนาะ มอยมอยมอยฝนเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นมาทางงานแหน่พ่อสบายมื้อนี้พ่อยุ่งบ่กบเนาะพี่น้องเนาะ น้องซันนี่เพิ่นก็ทักทายหาน้องฝนเนาะจ้ะเนาะ น้องพลอยลุงเพิ่นก็ว่าป้าแว่นดีค่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็ทักทายหาป้าแว่นเนาะจ้ะเนาะ สายฝนเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะป้าแว่นเพิ่นว่าสายฝนเพิ่นก็ทักทายหาป้าแว่นเนาะจ้ะเนาะ สายฝนเพิ่นก็ว่าซันนี่มอยมอยเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะเพิ่นพ้อกันเพิ่นก็มอยมอยมอยโลดเนาะจ้ะเนาะ ความฮักความห่วงใยของพี่ๆน้องๆคิดฮอดกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า เข้ามาก็อย่าลืม love ๆให้ป้าควรนี่เด้อจ้ะเด้อพี่น้อง เข้ามาก็อย่าลืม love ๆให้ป้าควรหน่อยนะคะ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุก love เลยจ้ะพี่น้องจ้า ป้าควรก็ขอขอบพระคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจป้าควรเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณมากๆจ้า พลอยลุงเพิ่นก็ทักทายหาสบายใจสไตล์เราเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ว่า สบายใจสวัสดีค่ะเพิ่นว่า สบายใจเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะพี่พลอยลุงสวัสดีค่ะพลอยลุงเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะแม่หวานเพิ่นก็ว่าพลอยลุงดีจ้าเพิ่นว่าสายฝนเพิ่นก็ว่าคิดถึงคิดถึงซันนี่เพิ่นว่ามาหาหน่อยมาหาหน่อยเพิ่นว่ามาหาน้องหน่อยเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะสายฝนเนาะจ้ะเนาะ ก็คิดฮอดเพิ่นอยู่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นกำลังเริ่มต้นใหม่ ขอบพระคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจป้าควรเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาก็อย่าลืมตอกบัตรให้ป้าควรนี่เด้อจ้าพี่น้องจ้า เข้ามาก็ตอกให้ป้าควรนี่เด้อจ้าเด้อพลอยลุงเพิ่นก็ว่าทำไมเรายังไม่ได้ ฉีดลงไว้ก็ไม่ได้เรียกเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะเพิ่นลงทะเบียนฉีดวัคซีนเนาะจ้ะเนาะ เขายังบ่ทันได้เรียกเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ สายฝนเพิ่นก็ว่า คนเยอะมากเพิ่นว่าเพิ่นไปลงทะเบียนฉีดเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้าคุณครูปทุมรัตน์ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านป้าควรเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณมากๆที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวป้าควรเนาะจ้ะเนาะก็ขอขอบพระคุณมากๆจ้าคุณครูปทุมรัตน์เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะป้าควรเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ น้องหวานเพิ่นก็ให้บัตร YouTube มาเนาะจ้ะเนาะพลอยลุงเพิ่นก็ว่าคุณครูปทุมรัตน์ดีค่ะเพิ่นว่าแม่หวานเพิ่นก็ love ๆสายฝนเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะแม่เอมสวัสดีจ้ะแม่เอมยินดีต้อนรับจ้า แม่เอมแฟมิลี่เนาะจ้ะเนาะ น้องเอม สาวส้มตำอร่อยเนาะจ้ะเนาะบุกอย่างคักเลยเพิ่น เทิงขายของเทิง อันนี้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาว่างขอบพระคุณมากๆจ้าที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมป้าควรเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณหลายๆแม่เอมเพิ่นก็ว่า สวัสดีค่ะป้าควรเพิ่นว่า ครูปทุมรัฐเพิ่นก็ว่าพลอยลุงสวัสดีจ้าเพิ่นนะแม่เอมเพิ่นก็ทักทายไปหาแม่หวานเนาะจ้ะเนาะแม่หวานเพิ่นก็ทักทายไปหาสบายใจสวัสดีค่ะเพิ่นว่า แม่เอมเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะพี่พลอยลุงเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะพลอยลุงเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะเอ๊ะแม่เอมเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ แม่เอมเพิ่นก็ทักทายไปหาปักครูปทุมรัฐเนาะจ้ะเนาะป้าเวนเพิ่นก็ว่า love 6จ้าเพิ่นว่าขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะป้าเวนจ้า love 6จ้าป้าเวนเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ love 6จ้าเพิ่นว่า เสิร์ฟน้ำให้เพิ่นก่อน อ้ายกับเอ็มสวัสดีค่ะอ้ายกับเอ็มยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านป้าควรคนรักเกษตรเนาะจ้ะเนาะอ้ายกับเอ็ม ขอบพระคุณมากๆจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมตอกบัตรตอกเบอร์ให้ป้าควรเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบพระคุณมากๆทุกไลค์ทุก love เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะสายฝนเพิ่นว่าไอ จากแม่เอ็มเนาะจ้ะเนาะคุณครูปทุมรัฐเพิ่นก็ว่าแม่เอ็มสวัสดีค่ะเพิ่นว่าแม่หวานเพิ่นก็ว่าแม่เอ็มสวัสดีค่ะแม่หวานเพิ่นก็ทักทายหาแม่เอ็มเนาะจ้ะเนาะอ้ายกับเอ็มเพิ่น love 7จ้าขอบพระคุณมากๆจ้าอ้ายกับเอ็ม love 7จ้าเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามาเยี่ยมเยียนแวะมาเยี่ยมเยียน ป้าควรเนาะค่ะเนาะเสียสละเวลาเข้ามา เยี่ยมยามถามข่าวป้าควรเนาะจ้ะเนาะป้าควรก็ขอขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนหลายๆเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณมากๆจ้า แม่เอ็มเพิ่นก็ทักทายไปหาดีแท็กเนาะจ้ะเนาะ แม่เอ็มเพิ่นก็ทักทายไปหา สบายใจสไตล์เราเนาะจ้ะเนาะน้องซันนี่ สองเพิ่นสบายใจสไตล์เราเนาะจ้ะเนาะแม่เอ็มเพิ่นก็ทักทายไปหาดีแท็ก แม่เอ็มเพิ่นก็ทักทายไปหาอ้ายกับเอ็มสวัสดีค่ะแม่เอ็มเพิ่นก็ว่าเนาะจ้ะเนาะ อ้ายกับเอ็มเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะคุณครูปทุมรัฐเพิ่นว่าเนาะ ปลายวีสวัสดีจ้าปลายวียินดีต้อนรับจ้า น้องปลายวีเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าป้าควรเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะคุณสุทัยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะคุณสุทัย ขอบพระคุณมากๆค่ะที่เข้ามาเยี่ยมเยียนป้าควรเนาะจ้ะเนาะที่เข้า แวะเข้ามาหาป้าควรเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณมากๆจ้า คุณสุทัยเพิ่นว่าแม่เอมสวัสดีครับเพิ่นก็ทักทายหาแม่เอมเนาะจ้ะเนาะ อ้ายกับเอ็มเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะแม่เอมเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะแม่หวานเพิ่นก็ให้บ้านยูทูบมาเนาะจ้ะเนาะ สายฝนเพิ่นก็ว่าจอดจอดจอดค่ะป้าควรทำกับข้าวขอบพระคุณมากๆจ้าสายฝนจอดจอดจอดจ้าป้าควรฝนทำกับข้าวเพิ่นว่าขอบพระคุณมากๆจ้าสายฝน ทำกับข้าวขอบพระคุณจ้าที่แวะเวียนมาเยี่ยมป้าควรเนาะจ้ะเนาะ แม่เอมเพิ่นก็ว่า เริ่มแล้วค่ะป้าควรเพิ่นว่าเนาะจ้าขอบคุณมากๆจ้าแม่เอมจ้า คุณสุทัยเพิ่นก็ทักทายไปหาอ้ายกับเอมเพิ่นว่ากินเที่ยวชอบสวัสดีครับเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะคุณสุทัยเพิ่นก็ทักทายไปหาอ้ายกับเอ็มเนาะจ้ะเนาะ อ้ายกับเอ็มเพิ่นก็ทักทายไปหาไปวีเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะคุณสรัญญายินดีต้อนรับจ้า คุณสรัญญาคงแก้วเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะมาให้กำลังใจค่ะกดไลค์จะป้าควรจ้าเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณมากๆจ้าคุณสรัญญาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นแวะเวียนมาให้กำลังใจ ป้าควรเนาะจ้ะเนาะคุณสรัญญาขอบพระคุณมากๆจ้าเพิ่นขายของเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ แม่นบ่จ้ะสรัญญาเนาะขายของเนาะจ้ะเนาะก็ขอให้ขายดีๆขอให้เฮงๆปังๆจ้า คุณสรัญญาเนาะจ้ะเนาะ พลอยลุงเพิ่นก็ว่า ไรวีเพิ่นก็ว่า อ่านขามแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัย ไปวีเพิ่นก็ว่าแม่เอมสวัสดีค่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็ทักทายไปหาแม่เอมเนาะจ้ะเนาะพลอยลุงเพิ่นก็ว่า อ้ายกับเอมสวัสดีค่ะเพิ่นว่าพลอยลุงเพิ่นก็ทักทายไปหาอ้ายกับเอมเนาะจ้ะเนาะแม่เอมเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะ ไปวีเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ อ้ายกับเอ็มเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะคุณสุดท้ายเพิ่นว่าอ้ายกับเอ็มเพิ่นก็ทักทายไปหาคุณสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ พลอยลุงเพิ่นก็ทักทายไปหาคุณสุดท้ายเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่ๆน้องๆที่เขามาเยี่ยมเยียนป้าควรเนาะค่ะเนาะป้าควรก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุก love ที่พี่น้องมีให้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าขอบพระคุณมากๆจ้าคุณสุดท้ายเพิ่นก็ว่าสรัญญาคงแก้วดีครับเพิ่นว่าคุณสุดท้ายเพิ่นก็ทักทายไปหาสรัญญาเนาะจ้ะเนาะแม่เอ็มเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะคุณสุดท้ายเพิ่นว่าพลอยลุงเพิ่นก็ว่าปลายวีดีค่ะเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ทักทายไปหาปลายวีเนาะจ้ะพี่น้องจ้า คุณสุดท้ายเพิ่นก็ว่าพลอยลุงขอบพระคุณมากๆค่ะแม่บ้านชัยปัดยินดีต้อนรับจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านป้าควรคนรักเกษตรเนาะจ้ะเนาะแม่บ้านชัยปัดเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเข้ามาทักทายเนาะจ้ะเนาะก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะป้าควรเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะปลายวีเพิ่นก็ว่าตอกบัตรแล้วจ้าเพิ่นว่าขอบพระคุณมากๆเลยจ้าปลายวีจ้า ตอกบัตรแล้วจ้าเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณมากๆค่ะผู้ใดยังบ่ทันได้ตอกก็ไปตอกให้ป้าควรนี่ได้จ้าพี่น้องจ้า เขามาบ่ทันได้ตอกก็ลบขึ้นไปตอกให้ป้าควรนี่ได้จ้า แม่เอ็มเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะสรัญญาเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะอ้ายกับเอ็มเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะแม่บ้านชัยปัดเพิ่นว่าเนาะ พลอยลุงเพิ่นก็ว่าแม่บ้านชัยปัดสวัสดีค่ะเพิ่นว่า อ้ายกับเอ็มก็ให้หัวใจพลังบวกเนาะจ้ะเนาะป้าแวนก็ให้หัวใจไวไฟมาเนาะจ้ะเนาะแม่บ้านชัยปัดเพิ่นก็ให้หัวใจพลังบวกมาเนาะจ้ะเนาะป้าแวนเพิ่นก็เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าขอบพระคุณมากๆจ้ะป้าแวนจ้า ป้าแวนเพิ่นก็ให้หัวใจพลังบวกมาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าขอบพระคุณป้าแวนมากๆเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณทุกบ้านขอบพระคุณทุกไลค์ขอบพระคุณทุก love ด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ไปวีเพิ่นก็ทักทายไปหาพลอยลุงเนาะ พลอยลุงดีจ้าดีจ้าเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ คุณสุดท้ายเพิ่นว่าป้าควรเอาพัดลมออกด้วยดังมากอ๋อขอบพระคุณมากๆค่ะคุณสุไทย มันดังมากเดี๋ยวป้าควรเปลี่ยนขางไมค์ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ป้าควรบ่ได้เปิดเสียงเลยบ่ได้ยินเนาะจ้ะเนาะ เปลี่ยนขางไมค์ก่อน ขอบพระคุณมากๆค่ะคุณสุไทยป้าควรบ่ได้ยินเสียงเนาะค่ะเนาะป้าควรบ่ได้เปิด ไอ้เสียงเนาะค่ะเนาะป้าควรเปิดอ่านขอบพระคุณมากๆค่ะคุณสุไทยเพิ่นว่าพัดลมดังมากค่ะป้าควรเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ พัดลมเพิ่นว่า <laughs> คุณสุไทยเพิ่นว่าเนาะอ้ายกับเอ็มเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะป้าแว่นเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะครูปทุมรัฐเพิ่นก็ว่าอ้ายกับเอ็มสวัสดีค่ะเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านชัยปัดเพิ่นก็ว่าน้องพลอยลุงสวัสดีค่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็ทักทายไปหาน้องพลอยลุงเนาะจ้ะเนาะ ไปวีเพิ่นก็ว่า มอยน้องชายเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ทักทายไปหาคุณสุไทยเนาะค่ะเนาะเฮียชายสวัสดีค่ะเฮียชาย love love จ้า เฮียชาย love love ขอบพระคุณมากๆจ้าเฮียชายยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะเฮียชายเพิ่นก็แวะเวียนมาเนาะจ้ะเนาะขึ้นกับบ่ได้เข้าไปหาเพิ่นมันดึกเนาะค่ะเนาะ ป้าควรมอยเอแหล่ป้าควรนอน3 ทุ่มเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ป้าเวนเพิ่นก็ให้แอลกอฮอล์มากับลิงแจ๊กๆรักจริงๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นว่าเว้นระยะห่างน้อยเพิ่นว่าป้าเวนเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณมากๆจ้ะป้าเวนจ้า ไปวีเพิ่นก็ว่าสวัสดี อ้ายกับเอ็มสวัสดีค่ะเพิ่นว่าเนาะไปวีเพิ่นก็ว่าเนาะจ้ะเนาะ น้องไปวีเพิ่นก็ทักทายไปหา อ้ายกับเอ็มเนาะจ้ะเนาะ อ้ายกับเอ็มเพิ่นก็ว่าเฮียชาย love love เพิ่นว่าเพิ่นก็ทักทายไปหาเฮียชายเนาะจ้ะเนาะ เมชาอมรรัตน์สวัสดีค่ะเมชาจ้า ยินดีต้อนรับจ้าเมชา สวัสดีค่ะน้องเมชาคนสวย สวัสดีค่ะป้าควรเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ทักทายมาเนาะจ้ะเนาะแม่บ้านชัยปัดเพิ่นก็ว่าอ้ายกับเอ็มสวัสดีค่ะเพิ่นว่า อ้ายกับเอ็มเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะเมชาเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะเมชาเพิ่นก็ว่าสวัสดีทุกบ้านเด้อจ้ะเด้อเพิ่นว่าเมชาเพิ่นก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาทุกบ้านเนาะจ้ะพี่น้องจ้าพ่อยลุงเพิ่นก็ว่าเฮียชายดีค่ะแม่หวานเพิ่นก็ให้บ้าน YouTube มาเนาะจ้ะเนาะ พ่อยลุงเพิ่นก็ว่าเมชาดีค่ะเพิ่นว่าไปวีเพิ่นก็ว่าครูปทุมรัตน์สวัสดีค่ะเพิ่นว่าเมชาเพิ่นก็ว่าแม่หวานสวัสดีค่ะเพิ่นว่าแม่หวานสวัสดีค่ะจากเมชาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แม่บ้านชัยปัดเพิ่นก็ว่าป้าควรค่ะเพิ่นว่าได้ยินเสียงอะไรไหมไม่รู้เพิ่นว่าเสียงอีหยังน้อบัดตานี้ สวัสดีค่ะเพิ่นว่าเมชาก็สวัสดีค่ะอ้ายกับเอ็มเพิ่นว่าเมชาทักทายไปหาอ้ายกับเอ็มเนาะจ้ะเนาะเสียงพัดลมใช่ไหมเพิ่นว่าเพิ่นก็หัวเราะมาเนาะจ้ะพ่อยลุงก็สิแม่นเสียงพัดลมคือว่าล่ะจ้ะพี่น้องจ้าป้าควรเปิดไว้หลังโทรศัพท์เนาะจ้ะเนาะเปิดไว้ข้างหลัง มันก็คือสิดังแห้งคือว่าล่ะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ไปวีเพิ่นก็ทักทายไปหาแม่หวานเนาะจ้ะเนาะ เมชาเพิ่นก็ว่าไปวีสวัสดีค่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็ทักทายไปหาเมชาเนาะจ้ะเนาะเฮียชายเพิ่นก็ว่าน้องพลอยลุงสวัสดีค่ะเพิ่นก็ให้ดอกกุหลาบสวยๆมาเนาะจ้ะเนาะคุณครูปทุมรัตน์เพิ่นก็ว่าไปวีสวัสดีค่ะเพิ่นว่าเมชาเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะพลอยลุงเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะไปวีเพิ่นก็ว่าแม่บ้านชัยปัดสวัสดีค่ะเพิ่นว่าเมชาเพิ่นก็ว่าคุณครูปทุมรัตน์สวัสดีค่ะเพิ่นว่าเฮียชายเพิ่นก็ว่าพี่เมชาเพิ่นว่า เพิ่นก็ให้ดอกไม้สวยๆมาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นก็ทักทายมาหาเมชาเนาะจ้ะเนาะเฮียชาย แม่บ้านชัยปัดเพิ่นก็ว่าเมชาสวัสดีค่ะเพิ่นว่า ไปรวีเพิ่นก็ว่าเฮียชายสวัสดีค่ะเพิ่นว่าป้าแว่นเพิ่นก็ให้สติกเกอร์มาจ้ะพี่น้องจ้า แม่บ้านชัยปัดเพิ่นก็ว่าคุณครูปทุมรัตน์สวัสดีค่ะเพิ่นว่าเมชาเพิ่นก็ว่าเฮียชายสวัสดีค่ะเพิ่นว่าพี่หลิวสวัสดีค่ะพี่หลิวยินดีต้อนรับจ้า พี่หลิวพี่หลิวบันเทิงเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ตัวนี้ FC พี่หลิวเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ว่า <laughs> เลิฟ11ค่ะป้าควรมาป้าควรสมัครน้ำลาย <laughs> เลิฟ11ค่ะป้าควรเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะจ้ะเนาะป้าควรสมัครน้ำลาย พี่หลิวเพิ่นก็ว่าเลิฟ11ค่ะเพิ่นนะไอ้ปลายวีเพิ่นก็ว่าป้าแว่นสวัสดีค่ะเพิ่นนะเฮียชายเพิ่นว่าคุณครูปทุมรัตน์สวัสดีค่ะเพิ่นว่าเฮียชายเพิ่นก็ทักทายไปหาครูปทุมรัตน์เนาะค่ะเนาะแม่หวานเพิ่นก็ว่าเฮียชายสวัสดีค่ะเพิ่นนะ พี่หลิวเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะป้าควรเพิ่นว่าก็สวัสดีค่ะพี่หลิว พี่หลิวเพิ่นก็ว่าแม่หวานสวัสดีค่ะเพิ่นว่า คุณครูปทุมรัตน์เพิ่นก็ว่าแม่บ้านชัยปัดสวัสดีค่ะเพิ่นว่าเฮียชายเพิ่นก็ว่าพี่หลิว love love เพิ่นว่าเพิ่นให้ดอกกุหลาบสวยๆเนาะจ้ะเนาะ ฝากให้พี่หลิวเนาะจ้ะเนาะ พี่หลิวก็เฮียชาย love love เพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ทักทายหากันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ไปวีเพิ่นก็ว่าพี่หลิวสวัสดีค่ะเพิ่นว่าไปวีเพิ่นก็ทักทายหาพี่หลิวเนาะจ้ะเนาะคุณครูปทุมรัตน์เพิ่นก็ว่าเฮียชายสวัสดีค่ะเพิ่นว่าเมษาเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะครูสุทัยเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ พี่หลิวเพิ่นก็ว่า ครูปทุมรัตน์สวัสดีค่ะเพิ่นว่า แม่บ้านชายปัดเพิ่นก็ว่าพี่หลิวสวัสดีค่ะเพิ่นว่าเฮียชายเพิ่นก็แม่หวาน love love เพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะลุงนินจาขอบพระคุณมากจ้ะลุงนินจายินดีต้อนรับจ้า ลุงนินจา love love นะคะ ลุงนินจาเพิ่นก็ว่าสวัสดีครับเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องจ้าที่เขามาเยี่ยมเยียนป้าควรเนาะค่ะเนาะป้าควรก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุก love ที่พี่น้องมีให้ป้าควรเนาะค่ะเนาะป้าควรขอขอบพระคุณหลายๆพี่ๆน้องๆที่เขามาเยี่ยมป้าควรเนาะค่ะเนาะ20 ล้านดวงใจเนาะพี่น้องจ้าตอนนี้อยู่กับป้าควรป้าควรก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณมากๆจ้า อย่าลืมไลค์ลืม love ด้วยจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดบ่ทันได้ไลค์ได้ love ป้าควรก็ฝากไปไลค์ไป love ให้ป้าควรนี้ด้วยจ้าพี่น้องจ้า อย่าลืม love อย่าลืมตอกบัตรให้ป้าควรด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เมชาบังกว่าสวัสดีค่ะคุณสุดท้ายเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ ครูปทุมรัตน์เพิ่นก็ทักทายหาเฮียชายแล้วเนาะค่ะเนาะป้าควรอ่านคำบ่ค่ะพี่น้องจ้าคันป้าควรอ่านคำอ่านกายป้าควรก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้องจ้า เมชาเพิ่นก็ทักทายไปหาคุณสุไทยเนาะค่ะเนาะพี่หลิวเพิ่นก็ว่าครูปทุมรัตน์สวัสดีค่ะพี่หลิวบันเทิงเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ แม่บ้านชัยปัดเพิ่นก็ทักทายไปหาพี่หลิวบันเทิงเนาะจ้ะเนาะเฮียชายเพิ่นก็ทักทายไปหาแม่หวานเนาะจ้ะเนาะ love love แม่หวานเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะลุงนินจาเพิ่นว่าว่ามาฮอดพี่แล้วตัวนี้ ลุงนินจาเนาะผ่านลุงนินจาเนาะค่ะเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องจ้าป้าควรอ่านอันเก่าเนาะจ้ะเนาะ พัดลมดังกว่าเสียงป้าควรเพิ่นว่าโอ้ยขอบพระคุณมากๆจ้าคุณสุทัย ขอบพระคุณมากๆจ้าป้าควรเปลี่ยนละดังอีบ่จ้าแจ้งให้ป้าควรทราบในเด้อพี่น้องจ้า ป้าควรเปลี่ยนข้างมันดัง